อ้าววิ่งปอง นายกลับมาแจ้ประตูเราอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วนายไม่เข็ดจ้า เจอปืนน้ำมนต์ของเราเข้าไปอ่ะ อ้าวอย่าเพิ่งไปดิ กลับมาแจ้ประตูแล้วก่อน
No, no, don't touch me there, is what I told my uncle, but he didn't seem to care. It's my secret little spot, and I don't want to share.
สวัสดีนั้นๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Haunted Dorm หรือนอนสู้ผีกันอีกเช่นเคย ซึ่งนอนๆเนี่ยขอเข้ามาแบบ request เข้ามาเยอะจัดๆพี่เอ๋พี่เอ๋ทำนอนสู้ผีให้ดูอีก พี่เอ๋พี่เอ๋อยากดูนอนสู้ผี อะไรประมาณนี้คือกะว่าจะไม่ให้เล่นเกมอื่นกันเลยชะได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำนอนสู้ผี อี พี ที่สามให้พวกท่านดูเอง หลังจากที่ผมเนี่ยผ่านประสบการณ์การเล่นมาอย่างโชคโชนเนี่ยผมก็ได้รับรู้ว่าเกมนี้แม่งบอทล้วนๆเลย ไม่มีคนเจือปนเลยแม้แต่น้อย อือหือคงไม่ว่าจะเป็นคนที่นอนหรือเป็นผีเนี่ยบอททั้งนั้น เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยเราเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะครับผมมันเป็นการที่เราเล่นเกมอยู่คนเดียว แล้วก็แถมก็ยังไอ้ผีเนี่ยที่ถามว่าเออเราเป็นผีได้ไหมฮะพี่อะไรเงี้ยเป็นไม่ได้นะครับเพราะส่วนในบางเวอร์ชั่นที่ผมเห็นใน TikTok ที่มันเป็นผีก็คือมันคนละเกมกันเลยนะ คนละชื่อกันเลยเอออันเนี้ยใครรู้ว่าเกมอะไรก็บอกผมหน่อยเผื่อผมจะไปโหลดมาเล่นดูอยากเป็นผีกับเขาบ้าง ผีจะไปกินหัวคนที่นอนอย่างสนุกสนานเลย แล้วก็ผมเล่นเกมนี้มาได้สักพักแล้วเนี่ยผมมีความแบบ รู้สึกได้ว่าถ้าเกิดว่าผีอะที่มันเป็นบอทเนี่ยมันเลือกที่จะตีใครตั้งแต่เริ่มเกมนะแล้วมันไม่เปลี่ยนห้องเลย สังเกตดูตายชัวร์ไม่ว่าเราจะอัพประตูแข็งแค่ไหนมันก็แจ๊ะจนประตูเนี่ยแตกตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นผีหัวโปกผีคาวาอี้หรือผีแขนยาวอะไรก็ตามแต่ ถ้ามันเลือกจะแจ๊ะห้องไหนห้องหนึ่งนะโดยที่ไม่เปลี่ยนห้องเลย ยังไงก็แพ้ ถ้ามันแจ๊ะห้องเรานะตายเลิกเลิกเล่นได้เลย ถ้าเกิดมันแจ๊ะห้องเราแบบไม่เปลี่ยนอ่ะเออเนี่ยอ่ะดูอย่างเดี๋ยวดูนะเนี่ยเนี่ยมันดูห้องเอ่อห้องเพื่อนผมนะถ้ามันแจ๊ะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไอ้ไอ้ผีหัวปิงปองเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยถ้ามันแจ๊ะแล้วมันเปลี่ยนห้องอย่างเงี้ยโอเคเราก็จะมีโอกาสในการเก็บเงินสร้างประตูอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันแจ๊ะไม่ไปไหนเลยเว้ยมันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอย่างเงี้ย มันอัพประตูไม่ทันอัพเตียงไม่ทันอัพปืนไม่ทันยังไงก็ตายดังนั้นเท่าที่ผมเล่นมันเนี่ยมันก็ต้องใช้ดวงด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าบางทีผีมันก็จะใจดีแจ๊ะประตูแบบไม่แตกแล้วมันก็เดินไปอะไรประมาณนี้เราก็จะมีโอกาสที่จะได้อัพเตียงอัพนู่นอัพนี่ซื้อนู่นซื้อนี่มันก็จะสนุกขึ้นมามาดูกันดีกว่าว่ารอบเนี่ยผีมันจะโง่หรือมันจะฉลาดนะโอเคนี่มันแจ๊ะเพื่อนผมไม่ไปไหนเลยดูดิ แต่ว่าบอทเนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะอัพเตียงอัพประตูไวเวอร์ประมาณว่าแบบมันไม่สนเลยแล้วเราอ่ะจะอัพเตียงแบบสุดขนาดไหนก็ตามมันจะอัพนำเราได้เสมอไม่รู้เป็นไรเวลาเวลาท้ายๆเกมอ่ะสังเกตดูมันอัพเร็วกว่าเราเยอะนั่นหมายความว่าถ้าบอทอ่ะ มันไม่ตายตั้งแต่เริ่มเกมนะตอนหลังมันจะโหดจัดๆเลยครับผมส่วนตัวที่กระจอกที่สุดก็คือเรานี่เอง <laughs> อ่ะอย่างเงี้ยไอ้ผีหัวปิงปองอ่ะมันชอบเปลี่ยนห้องเห็นปะมันก็จะเปลี่ยนห้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงแม้ว่าประตูชาวบ้านชาวช่องเขาจะแตกแล้วมันก็จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยอ่ะแต่ดูเหมือนว่ารอบนี้ผีปิงปองของเรา มันจะตั้งใจแจ๊ะอย่างหนักหน่วงเลยครับมันไม่เปลี่ยนห้องเลยเดี๋ยวผมอัพเตียงเสียอ่าเห็นปะผมบอกแล้วว่าเพื่อนตุยปุริเย่ไปแล้วหนึ่งศพนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปแจ๊ะห้องไหนต่อตอนนี้ผมยังไม่โดนแจ๊ะเลยนะรู้สึกว่าผีมันจะใจดีกับผมซะเหลือเกินอย่างนี้จิตถึงจะเล่นสนุก ดูดูมันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเนี่ยเห็นปะถ้ามันแจ๊ะไม่ไปไหนอ่ะเออ แต่ว่าบอทตอนเริ่มเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบมันจะไม่ค่อยโหดไงบอทแบบที่เป็นคนนอนอ่ะตอนเริ่มเกมอ้าวตายเรียบร้อยฮะเพื่อนตุยไปอีกหนึ่งนะครับผมผมบอกแล้วถ้าผีมันตั้งใจแจ๊ะตั้งแต่เริ่มเกมนะยังไงก็ตายกันมันไม่อยู่หรอก แบบประมาณว่าอืมขอเข้าไปกินหัวหน่อยเจ้ามนุษย์ทั้งหลายอะไรประมาณเนี้ย และตอนนี้เราก็เหลือผู้เล่นอยู่แค่สี่คนนะครับเป็นบอทสามตัวกับผมหนึ่งตัวนะครับผมตอนนี้ผมก็ขอสร้างเครื่องเล่นเกมออกมาก่อนเราจะได้ผลิตกำลังไฟฟ้าออกมาได้นะครับผมจะได้อัปเกรดประตูอัปเกรดเตียงให้มันหนาขึ้นแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยมันจะส่งเพื่อนเราลงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเหยื่อรายต่อไปของมันจะเป็นใครผมไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเริ่มหวั่นๆแล้วตอนนี้เหลือผู้เล่นแค่สามคนไงมันมีโอกาสที่มันจะเดินมาหาเรานี่เยอะมากเพราะฉะนั้นผมต้องรีบอัพประตูให้มันแข็งๆไว้ก่อนแล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องสร้างป้อมปืนแล้วนะครับผมอ้าวเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเพื่อนตุยไปหนึ่งลายนะครับผมลายต่อไปถ้าไม่เราก็นายแล้วแหละเพื่อนยากนั่นไงมันวิ่งมาหาผมแล้วพุทโธดูมันแจ๊ะแจ๊ะไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราต้องสร้างปืนฉีดน้ำมนต์เอาน้ำมนต์กระแทกหน้ามันนี่มันน้ำมนต์จากหลวงพ่อวัดซับเหมียนนาลีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับผมมั่วชื่อขึ้นมาล้วนๆป้อมปืนนี่อัพไปก่อนเลยสัก สามสี่ ป้อมนะไม่ต้องเยอะครับผมสร้างเยอะๆมาเนี่ย damage ก็ไม่เท่ากับการอัปเกรดปืนอยู่ดีเอาวะเอาวะอย่าเพิ่งแจ๊ะเราให้ตายนะเพื่อนถ้าเรายิ่งอัพปืนให้มันยิงแรงเนี่ยผีมันก็จะยิ่งเลือดลดเยอะนะครับผมมันก็จะหนีเราไปแต่ประตูเราก็ต้องแข็งระดับหนึ่งนะไม่ใช่ประตูอ่อนปวกเปียกแต่ปืนแรงก็ตายสู้เขาได้ที่ไหนล่ะครับและถ้าน้องๆคนไหนเล่นมาถึงจุดที่เราสามารถสร้างป้อมปืนแบบยิงแรงๆให้ผีมาลดเลือดได้รัวๆแล้วเนี่ยรับรองว่าหลังจากนี้ไปผีมันจะทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไปแล้วแต่ก็นะเกมมันก็คือเกมมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้เป็นไปได้ผมก็ยังไม่อยากจะตุยปุริเย่ณตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องเก็บเงินซื้อนู่นซื้อนี่ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวผีมันจะแจ้ประตูผมจนแหลกสลายกลายเป็นผุยผงอีกเช่นเคย อ่ะมาแจ๊ะแจ๊ะเห็นไหมมันแจ๊ะไม่เข้ามันแจ๊ะประตูเราไม่เข้าแล้วเราก็จะยิงมันไปอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาเดินไปเติมเลือดใช่ป่ะส่วนเราเนี่ยก็จะมีเวลาในการหาเงินและหาพลังงานยังไงล่ะ ตอนนี้นี่บอกได้เลยว่าผมนี่โคตรจะชิลนะกับเพื่อนผมที่มันเป็นบอทเนี่ยก็น่าจะชิลแล้วเพราะว่าบอทท้ายเกมเนี่ยแม่งเงินเยอะจะจัดส่วนเราก็เนี่ยเงินสู้มันไม่ได้หรอกแต่เรามีความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะครับประตูเราหนากว่าแต่ก็อย่างว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอทมันเล่นไปสักพักหนึ่งประตูมันก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะตอนเนี้ยมันเดินไปหาบอทเพื่อนผมแล้วโอ้โหมันอัพปืนไหมมันอัพปืนมาน้อยมากนะถ้าเทียบกับผมอ่ะอ่าเรียบร้อยมันไม่อัพประตูด้วยเรียบร้อยเลยครับ
ตุยปุริเย่ไปอีกหนึ่งคนพอมันตุยเสร็จเราก็รีบขายของมันทิ้งเลยนะครับเพื่อจะได้เอาเงินมาอัปเกรดเอาละตอนนี้เราก็สามารถอัพประตูขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้แล้วเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ไว้ก่อนเลยนะตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือ
ถ้าเกิดปืนฉีดน้ำมนต์เรายิงผีเนี่ยมันก็จะให้เงินเรามาเว้ยดูดูทุกคนดูเงินเด้งเห็นปะยิ่งปืนเราแรงเนี่ย ผีมันก็จะยิ่งให้เงินเรามากับตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเรามีตู้ เอ ที เอ็ม มีปืนดีๆอย่างเงี้ยโอ้โหเงินทองนี่ไหลมาเทมาเลยครับเดี๋ยวผมจะเก็บ พลังงานในการซื้อของอันต่อมานะครับแต่ว่าในการที่เราจะได้พลังงานเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องสร้างพวกตู้เกมออกมาอัปเกรดมันเยอะๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมสร้างแร่ก่อนแร่นี่ก็จะช่วยเร่งเงินใช่ไหมเราจะได้มีเงินไปอัปเกรดประตูแล้วก็เตียง บอกได้เลยว่าตอนนี้ผมชิลจะจัดแล้วครับชิลจะจัดเพราะว่าปืนเราเนี่ยคือมันยิงผีแป๊บเดียวตายเว้ยคือไม่เรียกตายดิยิงผีแป๊บเดียวมันหนีแล้วก็ผมจะไม่รีบฆ่าผีนะเพราะผมอยากเป็นเพื่อนกับผีนานๆผมอยากจะให้มันวนเวียนอยู่แถวนี้แหละมันนายมาแล้วก็จะยิงนายออกไปนายมาแล้วก็จะยิงนายออกไปเพราะมันไปรีเลือดเราก็จะมีเงินมีพลังงานมากขึ้นซื้อของมากขึ้นซื้อปืนมากขึ้นมันก็ไม่มีวันที่จะตีเราแตกไปได้แน่นอน <laughs> กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นหลายรอบมากกว่าจะได้เล่นแบบนี้ <laughs> เพราะปกติเราจะตุยปุริเย่ก่อนประจำว่าผีมันชอบประแจะห้องผมหรือไม่อีกอย่างหรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือผีมันจะโดนเพื่อนเรายิงตายตลอดเลยเว้ยแต่ตอนเนี้ยเพื่อนเราตายหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่เรากับนายแล้วนะน้องผีจ๋าหัวปิงปองจ๋าตอนนี้ผมสร้างตู้เย็นออกมาแล้วนะตู้เย็นเนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือเวลาผีมันมาตีเราเนี่ยมันก็จะตีช้าลงเพราะฉะนั้นมามันตีช้าลงปุ๊บปืนเรายิงปุ๊บเราก็จะได้เงินปั๊บแล้วมันก็จะถอยกลับไปเพราะว่าเลือดมันจะหมดมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้แหละเราก็จะมีเงินเอามาสร้างนู่นสร้างนี่เพื่อความสนุกสนานในชีวิตเรียกได้ว่านี่คือความสุขในการเห็นผีทุกข์ทรมานอย่างสาสมใจนี่เอง <laughs> เป็นไงผีนายเข้าใจความรู้สึกของความทรมานหรือยังปกตินายจะแจ้ประตูเราเนี่ยทำให้เรานี่เกร็งตัวตัวบิดขาจิกพื้นเลยแต่ตอนเนี้ยนายไม่มีวันที่จะทำอะไรเราได้แล้วเพราะว่าเราเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านเลือกสรรอย่างกับเมอร์รี่คิงพุทโธทุยใช่ที่ไหนล่ะอืมเป็นไงเป็นไงผีมันเข้ามาไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะเนี่ยประตูผมก็แข็งปืนผมก็แรงมันยิ่งมันยิ่งมันเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่แบบทำให้ผมเนี่ยมีเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆจากการที่ได้เงินจากตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวผมจะสร้างปืนขึ้นมาอีกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดมา level up ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะตีแรงขึ้นไม่ใช่ไหมแล้วมันก็จะอึดขึ้น ดังนั้นเราก็ต้องสร้างปืนขึ้นมาให้มันเยอะขึ้น แล้วก็ยิงไล่มันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะมาดูกันดีกว่าว่าผีเนี่ยมันจะร้องไห้หรือยังนะครับผม ถ้าผมเป็นผีนี่ผมร้องไห้แล้วนะ ประมาณว่า
ไอ้มนุษย์ นายแกล้งเราทำไมอ่ะ นายจะยิงเราก็ยิงให้ตายไปเลยสิ ทำไมนายต้องทรมานเราอย่างนี้ ไม่ เราจะล้างแค้นนาย เพราะว่านายชอบมาแตะประตูเราจนแตกแล้วก็มากินคอเราอะไรประมาณนี้ ดังนั้นตอนนี้นายจะต้องทุกข์ทรมานอย่างสาแก่ใจในฐานะที่เคยทรมานเรามาก่อน เป็นยังไงล่ะ เข้าใจความรู้สึกของเราแล้วใช่ไหม <laughs> นี่อัพปืนลิอัพปืนไปเรื่อยๆครับผม ถ้าเกิดว่ามันมาแล้วแล้วก็มันจะได้วิ่งกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่การอัพปืนอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมยิงมันตายขึ้นมาผมจะทำยังไงเนี่ย เออ ผมก็อดเลี้ยงผีเลยสิ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าห้องนอนของเรานี่มันช่างเต็มไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ผีนี่ถ้าเกิดว่ามันมองทะลุเข้ามาเห็นเนี่ย มันก็คงไม่ได้อยากเข้ามาเท่าไหร่นะ เป็นไง เจอพลังปืนฉีดน้ำมนต์ของวัดซับเหมียน ตายไหม ไม่ตาย โอ้โห ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นแทนเลย
ผีตายนี่ผมไม่มีอะไรเล่นเลยนะ <laughs> คือเกมนี้มันคือเกมป้องกันผี แต่รู้สึกว่าตอนนี้ผมเหมือนเป็นเกมแกล้งผีซะมากกว่านะครับผม
อ้าววิ่งปอง นายกลับมาแจ้ประตูเราอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วนายไม่เข็ดจ้า เจอปืนน้ำมนต์ของเราเข้าไปอ่ะ อ้าวอย่าเพิ่งไปดิ กลับมาแจ้ประตูแล้วก่อน
<laughs> ตอนนี้จากเกมนอนสู้ผีก็กลายเป็นเกมนอนทรมานผีไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยเห็นผีมันทุกข์ทรมานแล้วผมนี่สาแก่ใจซะเหลือเกิน ดูดูดูความพยายามของผีหัวปิงปองของเรานะครับ มันก็ยังจะวิ่งมาแจ๊ะประตูอีกนะ ถ้าเป็นผมนี่คือรู้ว่าตัวเองต้องโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่มาแล้ว ผมเดินออกไปแล้ว จะมาทำไมบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังนี้มันใจร้าย มันเอาปืนฉีดน้ำมนต์ยิงผี ผีน้อยใจแล้วนะ ผีเดินหนีไปแล้วเนี่ย ตานี้เดี๋ยวผมจะดูนะว่าผีเนี่ยมันจะแบบมีชีวิตได้ยาวนานมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิดว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้ามัน level up ไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็มีความเสี่ยงที่จะโดนมันกินกระบาลได้เหมือนกันนะครับผม แต่ผมเชื่อว่ามันเนี่ยไม่มีทางจะทำอะไรผมได้แน่นอน ผมจะอัพของทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มไปหมดเลยคอยดูเถอะ ทุกวันนี้ผีมันแจ้ประตูผมได้ประมาณเจ็ดทีมันก็ต้องกลับไปเติมเลือดแล้วนะฮะ โคตรจะน่าสงสารเลยชีวิตผีตนนี้ อ้าว ยังวะ อยู่ดีๆก็เป็นลมคาปืนฉีดน้ำเลย ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเกมนอนสู้ผี อี พี ที่สาม ก็ผมรู้สึกว่าผมจะคำนวณ damage ปืนผิดไปหน่อยนะ ผีก็เลยตุยปุริเย่ไปเลย เอาเป็นว่าก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะจ๊ะ